เรามีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมที่แบบว่ายังรู้สึกว่าแบบ
บอกเออ
อิงฟ้าต้องอยู่กับชาลอตอย่างเดียวต้องต้องเล่นซีรีส์ต้องเล่นละครแต่กับชาลอตอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ หนูสามารถเล่นได้การเป็นนักแสดงหรือว่าการเป็นการอยู่ตรงเนี้ยมันสามารถทำงานร่วมกับใครก็ได้
เออ
ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า fix ที่คนคนเดียว คือเราสามารถทำได้หมดกับทุกคนกับน้องหนูก็เล่นได้
อืม
เราก็มั่นใจในความเป็นมืออาชีพของเราว่า อย่างเรื่องที่เราเล่นด้วยกัน Love Bully ก็ก็ออกมาได้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ่อ อะไรที่มัน เป็นการติเพื่อก่อหรือว่าเราสองคนนะยินดีรับฟังอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดการคุยกันในวันนี้ แต่ถ้าไหนที่ติเพื่อความสะใจหรือว่าติอะไรก็ต้องขออนุญาตมองมองข้าม เพราะเรายังต้อง ทำงานอีกเยอะมากๆ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่แบบว่าจุดที่เรายืนจุดนี้จุดเดียว มันยังต้องแบบไหนจะ part นางงามไหนจะ part
อืม
มันรอบตัวเราไปหมดเลยไม่งั้นหนูจะเป็นบ้า
เออ
เออ
แล้วก็ไม่งั้นคือเป็นบ้าจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบ
เออ
วางได้ก็วาง แล้วก็ฟังเท่าที่ควรจะฟัง
อืม มันไม่ส่งผลกระทบต่อซีรีส์ที่เรากำลังจะมีด้วยกันใช่ไหม
จริงๆก็ไม่นะ หนูก็รู้สึกว่าพอสุดท้ายแฟนคลับจริง ๆ เขาจะเข้าใจว่าเอ้ย
อืม
เอ่ออันไหนกลุ่มไหนที่ไม่เข้าใจจริง ๆ จะเอาแต่ความคิดตัวเองเราก็ต้องปล่อย
อืม
แต่แฟนคลับที่ที่แบบพูดคุยกันรู้เรื่องเขารู้ว่าอะไรควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนับสนุนอิงลอตต่อไปเพราะเขาก็รู้สึกว่าจริง ๆ มันก็เป็นอย่างเงี้ยมา
อืมในเรื่องอ่า
แต่ไหนแต่ไร
เป็นเรื่องของการปกติของการทำงาน
ความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหลายคนเขาก็มองว่าหยดฝนกลิ่นสนิมเนี่ยคือมันแบบ มันเป็นคนอื่นได้ไหมที่มาคู่กับอิงฟ้าทำไมจะต้องแบบเป็นชาลอตอย่างเดียวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริง ๆก็อยากให้อยากให้ทุกคนได้ลองดูผลงานของน้องน้องก็มีความพัฒนามากขึ้น
อืม
จากตอนแรกที่เราเห็นเรื่องที่เล่นเรื่องแรกด้วยกัน พอมาเล่นเรื่อง Love Bully อย่างเงี้ยเราก็เห็นพัฒนาการของเขาว่าเขา
อืม
เล่นได้ดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่า ในเรื่องต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเปิดเปิดใจเปิดโอกาสให้ดูว่าว่าเขาจะเล่นออกมาเป็นหมอลำได้เก่งแค่ไหน
ทั้งปีเนอะสำหรับการแสดงของเราปีนี้ให้ชม
เออ
มีอะไร
ฝาก The Paradise of Tone ด้วย
ฝากเลยฝากหน่อยมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะ
ที่จะที่จะเป็นต่อไปต่อไปต่อไปที่เขาเข้า
เออ
ตอนนี้ก็ที่ on air อยู่ก็คือ Love Bully ค่ะ ทางช่องวัน
อ่า
สามสิบเอ็ด นะคะ
อ่า
ทุกวันศุกร์แล้วก็ในเดือนสิงหาคมนี้วันที่ สิบเก้า ก็น่าจะเชิญพี่ๆสื่อไปด้วยไปรอบกาล่า
อ่า
อ่
อ่า
ก็คือ
า
The Paradise of Tone อันนั้นก็คือเล่นคู่กับเจฟซาเตอร์ถือว่านั้น
อ่า อ่า
อ่า
หนูให้เป็นแบบ ยากที่สุดของ
อ่า
เออ
ปีนี้เลยนะคะ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนติดตามดู
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปค่ะ ก็คือที่กำลังจะถ่ายทำกันในเดือนหน้านี้ก็คือ The Paradise เอ่อ The ฝนกินสนิม
อ่า
ที่เล่นคู่กับน้องชาลอตแล้วก็มีอีกหลากหลายคนในเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามของทีวีทันเดอร์อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจรวมถึงคิวละครที่จะได้ถ่ายในปีหน้า
อ่า อ่า
ก็รอดูว่าบอส
ว่าบอส
ป๊าป๊าว่า
จะใจอ่อน
จะใจอ่อนไหม
ยังไง โอเค
โอเค